ทองคำต่างประเทศขึ้นตั้งเยอะ แต่ทำไมทองคำบ้านเราไม่ค่อยขึ้น ใครอยากรู้ตามเรามาดูกันต่อได้เลย ก็พอดีทาง InvestDD เนี่ยก็ได้รับคำถามมาประมาณว่าอุ๊ยทองต่างประเทศเนี่ยขึ้นไปตั้งเยอะ ทำไมทองคำบ้านเราไม่ขึ้น มันจริงอย่างนั้นด้วยเหรอ ก็เลยทำให้จากคำถามที่ได้ถูกถามมานั้นเนี่ยเราก็เลยไปทำการหาข้อมูลมาเพื่อทำการเปรียบเทียบนะ ก็โดยข้อมูลเบื้องต้นที่เราไปหามาก็คือเป็นราคาทองคำของต่างประเทศคือของ Comex นะ มาลองมาเทียบเคียงกับราคาทองคำของบ้านเราก็คือเป็นราคาทองของ Aurora นั่นเอง ซึ่งพอทำการเปรียบเทียบเนี่ย ราคาดูจากภาพก็เป็นราคาปิดของทองคำเป็นราคาทองคำของวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนะเวลาประมาณ 9 โมงเนี่ยราคารับซื้อคืนจะอยู่ที่ 40,350 บาท ส่วนราคาทองคำของวัน จันทร์ที่ 23 กันยายนเวลา 9 โมงนะราคารับซื้อคืนก็อยู่ที่ 40,700 บาทอ้าวราคามันก็ขึ้นทั้งคู่นี่นะต่างประเทศขึ้นแต่ว่าบ้านเราก็ขึ้นแต่อาจจะขึ้นไม่เยอะนะ ซึ่งหากนำมาเปรียบเทียบกันอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนดังนั้นเราจึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะที่ ราคาของบ้านเรา มีราคาเท่ากันแล้วเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกันดูซึ่งหาข้อมูลมา ราคาทองของวันที่ 30 สิงหาอยู่ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 40,350 บาท และราคารับซื้อคืนของวันศุกร์ที่ 13 กันยายนก็คือมีราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 40,350 บาทเลยจะนำข้อมูลนี้มาลองเปรียบเทียบกันดูนะคือของวันที่ 30 สิงหากับวันที่13 กันยาว่า แตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน ดังนั้นเราก็เลยไปลองทำตารางเปรียบเทียบขึ้นมาให้ดูเพื่อทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะก็คือราคาทองคำต่างประเทศของตอนปิดตลาดเนะของวันที่ 30 สิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ 2,527.60 ดอลลาร์ ส่วนราคาปิดของวันที่ 13 กันยายนเนี่ย ของ Comex นะก็ปิดที่ 2,610.70 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการขึ้นมาอยู่ถึง80ประมาณ85ดอลลาร์เนอะคิดเป็นการเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลง 3.29% แต่ราคารับซื้อคืนของทองคำบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ 40,350 บาทซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนอะทั้งที่ทองคำต่างประเทศ มีการขึ้นมา ตั้งเกือบจะ100ดอลลาร์เนอะ อุ๊ยทำไมมันเป็นเช่นนี้เดี๋ยวตามมาดูกันต่อได้เลยนะ สาเหตุที่ราคาบ้านเราไม่ขึ้นอาจจะเนื่องมาจากเรื่องของค่าเงินนั่นเองเนอะ เพราะว่าวันที่ 30 สิงหาคมนั้นน่ะค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ที่ 34.057 บาทต่อดอลลาร์นะซึ่ง ราคาค่าเงินเราเอามาจากเว็บของ Forex นะ และราคา ค่าเงินของวันที่ 13 กันยายนของบ้านเราอยู่ที่ 33.286 ดอลลาร์ต่อบาทนะ เราก็จะเห็นว่าเรื่องของค่าเงินเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณ 2.26% ก็เลยอาจทำให้เมื่อเปลี่ยนแปลงเป็นค่าเงินบาทและค่าธรรมเนียมต่างๆ แล้วก็เลยทำให้ เกิดว่าพอมาเปรียบเทียบแล้วก็เลยเหมือนราคาไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะ ก็เปรียบเสมือนว่าราคาทองขึ้นก็จริงนะ ทองขึ้นไปประมาณ 3.29% แต่ว่าค่าเงินเราแข็งขึ้นมา 2.26% ก็เลยอาจจะทำให้ราคาของทองคำในการรับซื้อคืนไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย หากเรามีการไปลงทุนใดๆก็ตามเนอะที่เป็นค่าเงินคนละประเภทกับบ้านเราเนี่ย เราอาจจะต้องคำนึงอีกเรื่องหนึ่งเนอะก็คือเรื่องของค่าเงินด้วยนั่นเองเนอะเพราะไม่เช่นนั้นกำไรจากที่เราได้จากต่างประเทศก็จริง แต่พอมาแปลงเป็นค่าเงินบาทแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรเลยก็เป็นได้นะสุดท้ายนี้ทาง InvestDD ก็หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาแบ่งปันในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ และถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถแนะนำกันได้เนอะหากเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เพื่อมาแบ่งปันกันได้ ก็ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย